ขั้นตอนการถอดอินเตอร์เดิมนะครับ ตัวนี้ก็งัดๆนะครับ งัดๆให้มัน คลายๆที่มันรัดแน่นนะครับ อันนี้ก็ยกอินเตอร์ขึ้นนะครับ ยกอินเตอร์ขึ้นจากตัวรองนะครับ ยกอินเตอร์ขึ้นจากตัวรองมันจะถอดง่ายมากนะครับ ตัวเนี้ยยกอินเตอร์ขึ้นแล้วก็ดึงครับ ถอดง่ายมาก
อ่าอันนี้อินเตอร์เรานะครับ อันนี้เรามาดูอินเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นของ smt นะครับ ของ smt นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นอ่า อ่าสิบสองนะครับ สิบสองคูณสิบแปด แล้วก็หนาสามนิ้วนะครับ
อ่าอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ ก็ใส่ฝั่งขวาก่อนนะครับ ใส่ฝั่งขวาค่อยๆใส่นะครับ เนี่ยครับ ก็เล็งดูดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ฝั่งซ้ายไปนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ ต้องอ่าละเอียดนิดนึงนะครับอ่าโอเค ทีนี้เราติดตั้งฝั่งอ่าเทอร์โบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะไล่อ่าพวกเศษพวกอะไรเผื่อมันมีนะ พวกเศษอลูมิเนียมอะไรเนี่ย
ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาใส่อินเตอร์นะครับสำหรับคนที่อยากใส่เองหรือว่าคนที่อยากดูเป็นความรู้ว่าเขาใส่อะไรยังไงนะครับเนี่ยครับผมก็ใส่อินเตอร์เองนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคก็ ก็ ใครอยากใส่อยากอะไรก็ลองทำดูเองได้นะครับ ก็ผมก็บอกค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วย แล้วก็แฟนเพจของผมด้วยนะครับ ก็ชื่อเหมือนกับ YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ นะครับ ก็ใครสนใจอินเตอร์หรือว่าหม้อน้ำหรือว่า อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ดูนะครับ ใครสนใจก็สามารถ inbox มาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือจะถอดตรงกระจังหน้าตรงนี้นะครับ กระจังหน้าตรงนี้มันก็จะมีคลิปล็อกตรงนี้ นะครับ คลิปล็อกตัวนี้สี่จุดนะครับ คลิปล็อกตัวนี้สี่จุด ถ้าใครไม่มีตัว ตัวงัดพลาสติกก็เอาไขควงแบนที่แถมมากับรถก็ได้นะครับนี่นะครับ งัดตัวนี้ออกแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับน็อตตรงกลางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่แค่นี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาถอดกันครับ เดี๋ยวก็ มาดูวิธีถอดกันครับ นะครับ อันนี้มันจะพอดีตรงตรงร่องที่เขาอันนี้ให้พอดีนะครับ งัด งัดลงแล้วก็งัดซ้ายขวาเงี้ย นี่ครับ นี่ครับ นี่มันจะเป็นแค่คลิปล็อกเนี้ยแล้วก็ดึงตรงกลางออก นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อถอดเสร็จแล้วเราก็มาทำการถอดกระจังนะครับนี่ครับ ก็ดึง ข้างล่างนะครับ ดึงดึงข้างล่างแล้วก็เนี่ยครับ มันก็จะมีปุ่มล็อกเนี่ยที่ผมวงกลมอยู่ครับตัวล็อกเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะครับกระจังหน้าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง ถอดบังโคลนนะครับ ถอดบังโคลนก็จะมีตัวนี้นะครับคลิปล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเหมือนตัวข้างบนเลยเนี่ยครับ มีสี่ตัว แล้วก็มีตัวข้างล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างครับ นี่ครับมาดูข้างล่างครับ ข้างล่างตรงอ่าเนี่ยครับ ตรงฝั่งเนี่ยครับ มันจะมีคลิปล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ
นี่ ครับมันจะมีคลิปล็อกตัวนี้อ่าแล้วก็ข้างล่างตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับคลิปล็อกตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเบอร์แปดตัวนี้เป็นเบอร์แปดนะครับโอเค นี่ครับส่วนมากจะเป็น อ่าคลิปล็อกนะครับ นี่ครับส่วนมากจะเป็นคลิปล็อกนี่นะครับ นะครับคลิปล็อก
อ่าครับนี่ครับเราก็มาทำการถอดนะครับนี่ครับอันนี้ก็คลิป ช่วงบังโคลนนะครับนะครับช่วงคลิปช่วงบังโคลน ทำคนเดียวก็ใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่นานนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนช่วยหรือว่า มีคน ช่วยอะไรประมาณนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับอันนี้ทำคนเดียวนะครับก็ นี่ครับก็จะเร่งเวลานะครับจริงๆก็นานอยู่แต่อันนี้ก็เร่งเวลาให้ดูให้เห็นนะครับก็ถอดคลิปข้างบนสี่ตัวนะครับอ่าอันนี้ก็ถอดคลิปข้างบนสี่ตัวนะครับอ่าอันนี้ก็ทำการถอดกันชนนะครับก็ดึงข้างล่างก่อนครับค่อยๆดึงนะครับเนี่ยถ้ามีสองคนจะเร็วมากครับแต่นี่มีคนเดียวนะครับนี่ครับดึงมาก็จะติดสายไฟตัดหมอกนะครับก็ ทำการเอาไฟสายไฟตัดหมอกออกนะครับก็ การถอดกันชนก็จะประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคเมื่อเราถอดกันชนแล้วทีนี้ เราต้องถอดอะไรบ้างนะครับคือต้องถอดคานตัวนี้นะครับถอดคานตัวนี้ ถอดเสาตัวนี้นะครับถอดเสาตัวนี้ อันนี้พวกอ่า ที่ก็ออกแบบมาให้ให้ลมมันเข้าแล้วให้มันตี เข้าตรงนี้นะครับก็คือต้องถอดด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นคลิปล็อกตัวนี้เหมือนกันนะครับคลิปล็อกตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะครับ อันนี้บีบบีบข้างในนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่อ่า ต้องบีบข้างในบีบข้างในแล้วดันออกมา พวกนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวพวกแต่พวกอะไรผมก็เอาออกด้วย เพื่อให้มันทำงานได้ง่ายๆนะครับพวกแต่พวกอะไรเงี้ย ให้มันทำงานได้คล่องๆนะครับ โอเค ตัวนี้มันก็จะเป็นพวกเบอร์สิบนะครับเนี่ยพวกเบอร์สิบ พวกน็อตยึดอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนถอดกันไปต่อนะครับ
อ่าส่วนนี้ก็มาทำการถอดแต่ออกนะครับนี่นะครับ ใครจะถอดก็ได้หรือไม่ถอดก็ได้นะครับถ้าคนที่ทำเองนะครับแต่ผมก็ พยายามทำให้มันโล่งๆทำงานได้สะดวกสะดวกนะครับอันนี้ก็ถอดเสานะครับ ถอดไปเรื่อยๆ
ก่อนจะเอาคานตัวนี้ออกนะครับมันก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ นะครับสองตัว แล้วก็มันจะมีน็อตตัวนี้อันตัวนี้มันจะบังอยู่นะครับต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนก็คือมันจะมีคลิปล็อกตัวนี้นะครับคลิปล็อกสามตัว นะครับเนี่ย มันจะมีคลิปล็อกสามตัว คลิปล็อกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยคลิปล็อกมันจะเป็นอย่างนี้ บีบ มันจะโผล่มาตรงนี้อ่ามันจะโผล่มาตรงนี้แล้วก็บีบ บีบตรงนี้นะครับ บีบตรงนี้ออกนะครับ ก็จะมีน็อตที่มันบังอยู่ตรงนี้สองตัว สองตัว ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ถอดออกฝั่งนี้นะครับ เนี่ย พวกคลิปล็อก คลิปล็อกตัวนี้ยังไม่ถอดออกนะครับ เนี่ย นะครับ ก็คือต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าโอเคครับเผื่ออ่าทีนี้ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับน็อตมันจะมีสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตัวคลิปล็อกตัวนี้ประคองอยู่นะครับ คลิปล็อกตัวนี้จะประคองอยู่พอคลิปล็อกตัวนี้ออกแล้ว สามารถดึงออกได้เลย นี่ครับ นี่ดึงออกได้เลย คาน เมื่อเอาคานตัวนี้ออกแล้วนะครับ ไอ้คานตรงกลางตัวนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ อะไรสักอย่างเนี่ย เซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้า ก็ต้องถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันจะมีล็อกบีบ บีบข้างหลัง บีบข้างหลังออกมา ต้องถอดตัวนี้ก่อน ถอดน็อตตัวนี้เบอร์สิบ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถอดออกมา โอเค ส่วนคานตัวนี้นะครับ คานตัวนี้ที่เราถอดออกมานะครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้มันจะไปติดไอ้กับอินเตอร์นะครับ ตัวนี้มันจะติดกับอินเตอร์ เรา เราต้องเอาออกนะครับ แต่เราไม่ต้องตัดนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรูแต้มตัวนี้นะครับ แต้มตัวนี้ เราเอาสว่าน สว่านมาเจาะนะครับ สว่านมาเจาะ เดี๋ยวมันก็จะหลุดนะครับ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาสว่านมาเจาะดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์แปด เป็นดอกเบอร์แปด นะครับ ส่วนเสาตัวนี้นะครับ มีน็อตสี่ตัวนะครับ อันนี้ก็ถอดออกแล้ว มันจะมีเงี่ยง เงี่ยง คล้องตรง ตรงเหล็กตัวนี้นะ เงี่ยงคล้องตัวนี้ ต้องเอา ต้องเอาเงี่ยงตัวนี้ออกด้วยนะครับ นี่ไว้ เนี่ย มันประคองไว้ ในกรณีที่เราแบบปิดเปิด อ่า ฝากระโปรงรถนะครับ ปิดเปิดฝากระโปรงรถมันจะดันมาตรงนี้ ตัวนี้มันก็จะค้ำไว้ นะครับ นี่ เราถอดแล้วมันจะมีเงี่ยงตรงนี้นะครับ เนี่ย เราต้อง หักออกนะครับ เคลียร์ออกหรือหักออกก็ได้ก็แล้ว แล้วแต่สะดวกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะหักออกนะครับ โอเค เมื่อถอดคานถอดอะไรหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ก็จะมีตัวยึดตัวนี้นะครับ ตัวยึดตัวนี้ อินเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวเข็ม เข็มขัดรัดนะครับ อันนี้ก็แค่ประคองเฉยๆนะครับ มีแค่น็อตสองตัวนะครับ ที่อันนี้ไอเซน อินเตอร์นะครับ นี่อันนี้ก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทำการถอดนะครับ
อ่าโอเคแล้วก็ทำการถอดตัวนี้จะเป็นอ่าฝั่งนี้จะเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ จะใช้ไขควงหัวแฉกครับ ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งนี้จะใช้เป็นไขควงแบนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ
ส่วนส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า มันจะเป็นคลิปล็อกที่เอาไว้บีบออกครับ แต่ตัวนี้ผมตัดออกเลยนะครับ ผมตัดออกเลยเพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับสองตัวนี้ ตัดออกเลยนะครับ เนี่ยคลิปล็อกตรงมุมเนี้ย นะครับ ตัดออกเลยเอาคัตเตอร์ ผมเอาคัตเตอร์ตัดออกเลยนะครับ เนี่ยโอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ
อ่าตัวนี้ก็ขั้นตอนการถอดอินเตอร์เดิมนะครับ ตัวนี้ก็งัดงัดนะครับ งัดงัดให้มัน อ่าคลายคลายที่มันรัดแน่นนะครับ อันนี้ก็ยกอินเตอร์ขึ้นนะครับ ยกอินเตอร์ขึ้นจากตัวรองนะครับ ยกอินเตอร์ขึ้นจากตัวรองมันจะถอดง่ายมากนะครับ ตัวเนี้ยยกอินเตอร์ขึ้นอ่าแล้วก็ดึงครับ ถอดง่ายมากครับ อ่าถอดหมดแล้วครับ อันนี้ก็ปัดฝุ่นปัดแมงอะไรที่มันติดกับอันนี้เรานะครับ
โอเคครับเมื่อถอดอินเตอร์ออกแล้ว ทีนี้เรา ต้องถอด ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวต่อสีดำๆตัวนี้นะครับ เราจะถอดเพราะว่าตัวอินเตอร์ของเราอ่ะมันมันจะยาวมาแทนตัวดำตัวนี้เลยนะครับ อินเตอร์อินเตอร์ตัวใหม่ที่เราจะใส่คือมันจะแทนตัวนี้เลย มันจะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว แต่ตัวนี้มันจะเป็น สอง นิ้วนะครับ อ่านะครับ ตัวท่อดำๆก็จะมี ตัวยึดสองตัวเนี่ยครับ อ่าถอด ถอดสายรัดแล้วก็ ถอดตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน อ่าอินเตอร์เราก็จะมาแทนตัวท่อดำๆเลย อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบเหมือนกัน อ่า เบอร์สิบ อ่า โอเค เดี๋ยวผมมาถอดก่อนนะครับ อ่า อันนี้อินเตอร์เรานะครับ อันนี้เรามาดูอินเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นของ smt นะครับ ของ smt นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น อ่า อ่า สิบสองนะครับ สิบสองคูณสิบแปด แล้วก็หนาสามนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนาสามนิ้วนะครับ นี่ครับ เป็นหนาสามนิ้ว ในความคิดผม ถ้าดูแท้ไม่แท้ของ smt นะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีรหัส เขาจะตอกรหัสไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นสยามมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรหัสของเขานะครับ อาจจะเป็น number อะไรของเขานะ ประมาณเนี้ย ตัวนี้จะเป็น จะเป็น wave fin นะครับ ไม่ใช่ฟินซ้อนนะครับ เป็น wave fin wave fin ก็คือฟินที่มันเป็นคลื่นนะครับ ฟินที่มันเป็นประมาณเนี้ยครับ คือ สำหรับอันนี้ผมอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็น ความรู้นะครับ มันจะเป็น wave fin นะครับ มันจะเป็นหยักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นประมาณไหนนะครับ wave fin นะครับ มันไม่ใช่ฟินฟินซ้อนนะครับ ของเดิม
ของเดิมไม่แน่ว่าเขาเรียกเป็นฟินอะไรนะครับเนี่ยครับเขาจะเป็นฟินแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นฟินเนี่ยครับ เขาจะตัดเล็กๆ เพื่อที่ให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แต่ก็จะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าอลูมิเนียมที่เราจะเปลี่ยนนะครับ และการรับ boost รับอะไรก็รับ boost จะได้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าอลูมิเนียมที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อ่าอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ ก็ใส่ฝั่งขวาก่อนนะครับ ใส่ฝั่งขวาค่อยๆใส่นะครับ เนี่ยครับ ก็เล็งดูดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ฝั่งซ้ายไปนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ดูซ้ายขวาดู นะครับ ดูซ้ายขวาดูว่ามันติดอะไรไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็เล็งดูนะครับ เล็งดูว่ามันเสมอกันหรือเปล่านะครับ ความการขนานของคาน การขนานของอินเตอร์นะครับ
นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราใส่อย่างนี้แล้ว ทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็ วัดตำแหน่ง วัดตำแหน่งเพื่อที่เจาะเจาะรูยึดกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราจะเจาะรูเป็นเกลียวปล่อยนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวปั๊มแอร์ตรงนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ ตอนแรกผมว่าดันไปข้างหลัง ทีนี้มัน มันใส่ไม่ได้ ก็เลยต้อง ต้องมา ถอดจากตัวนั้นออกนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปดถอดออกแล้วก็เอามา เอียงข้างอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ครับ ทีนี้เราก็ต้อง ไอ้ท่อแทนยางเราตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า นะครับ ขนาด ทีนี้เราก็ มาโยกจูนให้มัน ให้มันได้ ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ อันนี้ผมจะถอดตัวกรองตัวอะไรออกเพื่อที่ให้ทำงานได้สะดวกนะครับ แล้วตัวนี้ผมคลายน็อตตัวนี้เพื่อที่โยกให้มันโยกให้มัน ให้มัน เข้ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค เมื่อเราตั้งศูนย์เราดูเช็คระยะว่ามันกลางมันพอดีแล้วนะครับ ที่เราก็จะมาเจาะรูยึดน็อตนะครับ อันนี้ผมจะยึดน็อตเป็นเกลียวปล่อยนะเกลียวปล่อยตัวนี้นะครับ เกลียวปล่อยหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เกลียวปล่อย อ่าแล้วก็จะเจาะรูนำก่อนนะครับ ถ้าใคร เจาะเกลียวปล่อยเลยก็ได้ แต่อันนี้ผมจะเจาะรูนำเพื่อจะให้ตัวนี้มันหนา มันหนานะครับ ตัวนี้มันหนาประมาณ สามสี่ มิลนะครับ ผมก็จะเจาะรูก่อนนะอันนี้มันจะ เผยเผยนิดนึงเราก็ทุบให้มันแนบสนิทกับคานตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเจาะรูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะยึดน็อตไว้สักอันหนึ่งเพื่อที่ให้มันมั่นคงก่อนนะครับ นี่ให้แน่นพอประมาณนะครับ นี้แล้วก็ ผมจะยึดยึดน็อตฝั่งละสองตัวนะยึดน็อตฝั่งละสองตัว โอเค เดี๋ยว เจาะรูทั้งหมดเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้เราก็เจาะรูเสร็จหมดแล้วนี่นะครับนี่อันนี้ก็เป็นสองตัวเป็นเกลียวปล่อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะยื่นออกมานะครับอันนี้ผมก็เอาคีมล็อกงัดลงนะครับเนี่ยหรือใครจะตัดก็ได้ ใครจะเอามีดตัดเหล็กหรือ อ่าลูกหินไอ้ลูก ลูกหมูเจียตัดเลยก็ได้อันนี้ผม งัดลงข้างล่างนะครับผมอยู่ไกลไฟ <laughs> ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยนะ นี่ รูอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่แต่ก็ใส่ได้โอเคอันนี้ก็จะเอาน็อตเดิมของมันที่อยู่ตรงนี้แหละครับใส่ยึดตรงนี้ตัวนี้ตัวสำคัญต้องยึด เพราะว่าเวลาเราปิดฝากระโปรงปิดอะไรตัวนี้มันจะดัน ดัน อ่าทีนี้เราก็ต้องใส่น็อตตัวนี้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่น็อตก่อนเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึง อ่าโอเคครับทีนี้ก็ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้อาจจะไม่ตรงตรงกลางครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอินเตอร์สำเร็จนะครับมันไม่ใช่อินเตอร์แบบขึ้นสดนะครับถ้าขึ้นสดเราสามารถ เขาเขาสามารถให้มันอยู่ตรงกลาง center ได้แต่อันนี้เขาทำมาสำเร็จ เขาก็จะทำไอ้ตัวตัวเนี้ยมาใหญ่อยู่แล้วเขาทำมาเผื่ออยู่แล้ว นะครับก็จะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยที่มันอยู่ตรงกลางตอนแรกนะครับมันมันจะอยู่อย่างเงี้ยตอนแรก มันจะอยู่กับไอ้คานคานเดิมมัน ทีนี้ผมก็ จะมาพันไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาพันไว้ตรงนี้นะครับเอา cable tie มาพันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่ท่อ ใส่ท่อยางนะครับโอเคมาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเคทีนี้เราจะมาต่อตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะถอดตัว ตัวเดิมมันออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ใส่ง่ายๆนะครับก็คือจะใส่ตรงนี้ก่อนนะครับใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมายัดตรงหน้าเทอร์โบที่หลังนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ไม่ต้องเอา ใกล้กันมากนะครับตัวนี้เป็นระยะห่างให้มัน มี เวลาเครื่องสั่นเวลาอะไรเงี้ยไม่ให้มันโดนตัวนี้นะครับ ระยะห่างของผมก็ประมาณ เนี่ยครับจากริมเนี้ยมาถึงประมาณนี้นะครับระยะห่าง ก็กะประมาณ เจ็ดแปด เซนนะครับ ก็นั่นแหละห้าห้าถึงแปดเซนก็ประมาณนี้ครับ อ่าครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
อ่าโอเค ทีนี้เราติดตั้งฝั่ง เทอร์โบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะไล่พวกเศษพวกอะไรเผื่อมันมีนะ พวกเศษอลูมิเนียมอะไรเนี่ยระหว่างที่เขา เนี่ยครับ ก็เร่งสักสองสามครั้งอะไรเงี้ยครับ เบิร์นทั้งสองสามครั้งนะครับ เพื่อที่ให้เศษเผื่อมันมีเศษมีอะไรในอินเตอร์นะครับ เพื่อไม่ให้มันเข้าไอดีนะครับ
นะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ ใส่ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ ก็ใส่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยครับที่ผมเจาะตรงเนี้ยที่เอาไอ้ตัวเนี้ย ออกเพราะอะไรนะครับเนี่ยถ้าใส่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใส่ไปปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะไปยัน มันจะไปค้ำมันจะไปค้ำกับกับอินเตอร์เราอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยจำเป็นต้องเอาออกนะครับ บางร้านก็ตัดนะครับ แต่แต่บางร้านก็เจาะแบบนี้นะครับ ที่ผมเห็นมาอ่าผมก็เลยเจาะแบบนี้มันจะสวยกว่านะครับ สวยกว่าตัดนะครับ โอเค เดี๋ยว มาใส่ ตัวเหล็กตัวนี้กันต่อนะครับ
อ่ะตัวนี้คานผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาสเปรย์นะครับ เอาสเปรย์มาทำเป็นชื่อช่องของผมนะครับอันนี้ก็ทำตัดกระดาษตัดอะไรมาเทียบนี่นะครับ แล้วก็จะพ่นสเปรย์ให้เป็นตัวหนังสือของช่องนะครับ เป็นเป็น เป็นแบรนด์ของช่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการใส่กันชนนะครับ ก็คือ อ่าใส่ตัว อ่าขั้วไฟตันหมอกก่อนนะครับ นี่ครับสองข้างนะครับ โอเค ทีนี้ก็ใส่ได้เลยครับ วางตัวนี้วางข้างบนเหมือนเดิม อ่าส่วนตัวนี้ก็ใส่จาก จากนี่นะครับ ใส่จากนี่ ดันเข้าไป อ่าโอเคครับ ใส่ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บขยันลงได้เลยครับ นี่ นะครับ ไม่ยากนะครับตรงนี้ อ่านี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็ยัดไล่ลงไปนะครับ นี่อ่านะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย นะครับ ทีนี้ก็คลิปตรงนี้ สี่จุดนะครับ ใส่คลิปสี่จุด ทีนี้ก็จะเป็นน็อต ตัวข้างล่างแล้วก็เป็นกิฟตัวข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนตัวนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวให้มาดูตอนเสร็จทีเดียวนะครับ โอเค โอเคครับ ส่วนกระจังหน้าก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ใส่ข้างล่างดันข้างล่างไปก่อนปึ้ง แล้วก็ดันข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บอ่านะครับ ใส่กิ๊บคืนอ่าครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ ติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยครับ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูครับว่า หน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ